สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จริงๆมาประจำทุกเดือนเนาะสำหรับ My Favorite แต่ว่าครั้งนี้พิเศษค่ะ ผู้ชายบอกว่า เอ้ยเธอทำคลิปแบบครึ่งปีดูก็คือว่าเป็น Half Year Favorite ค่ะ ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมายำดูซิว่าต้นปีแรกเนี่ยเอมีไอเทมไหนบ้างนะคะ ใช้แล้วชอบนะจ๊ะ โอเค เอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าไอเทมไหนบ้างนะคะ ที่เอใช้แล้วชอบมาตลอด หก เดือน และสำหรับวันนี้คือเริ่มที่เมคอัพกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าทำเมคอัพกับสกินแคร์รวมกันเนี่ย คาดว่าครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบ โอเค เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค เราจะพูดตาม step การแต่งหน้าของ เอไปเลยแล้วกันเนาะ step แรก เอจะทาลิปมันก่อน lip balm lip tint lip treatment อันนี้ถือว่าเป็นเมคอัพนะสำหรับ เอ นั่นก็คือจงซังมุนอันนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ Lip Passion Water Tint Lip Balm ค่ะ เป็นลิปบาล์มที่มีสีนะคะ คือเอชอบมากเพราะว่าใช้แล้วปากดูชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไม่จำเป็นต้องทาลิปอื่นทับก็ได้ หรือว่า เอเนี่ยใช้เป็น step แรกใช่ไหมเอาไว้สำหรับเวลาเออถ้าวันไหนรู้สึกปากแห้งๆมากๆเนี่ยลงก่อนเลย พอ process สุดท้ายในการทาลิปสติกเนี่ยทำให้ปากเราดูชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้านแล้วก็ปากดูอมชมพูแบบติดชมพูนูดด้วยนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลยค่ะสองนะคะ primer ค่ะ primer เนี่ยเราขอแบ่งเป็น สอง ตัวนะ นั่นก็คือ สอง ไอเทมนี้นะคะ ไอเทมแรกอันนี้คือแพงมานิดนึงนะ อันนี้ของ Guerlain ค่ะ มีความข้างในเนี่ยเป็นทองคำลงแล้วเนี่ยผิวจะดูชุ่มฉ่ำเหมือน feeling ทาสกินแคร์แต่ว่าไม่ได้ผิวเปียกนะ คือมันจะทำให้ผิวดูแบบมีออร่า ดูสุขภาพดีดูเปล่งปลั่งขึ้น เราชอบมากๆสำหรับตัวนี้คือใช้บ่อยมากๆ แต่ถ้าวันไหนที่ต้องการให้หน้าดู matte มาก เอจะใช้ตัวนี้เลย One Size นะคะ เป็นแบรนด์ของ makeup artist YouTuber ของอเมริกาท่านหนึ่งแล้วกันเนาะทุกคนไปหาเองแล้วกัน อันนี้มีขายที่ Sephora นะคะ คืออยากจะบอกว่าลงแล้วรูขุมขนนี่คือเบลอไปเลย แล้วก็ผิว matte ไปเลย ตอบโจทย์มาก step ที่ สาม นะคะ นั่นก็คือลงรองพื้นนั่นเองนะคะ รองพื้นเราหลายใจมาก เพราะว่ารองพื้นเรามีเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเอก็จะแบ่งเป็นรองพื้นตามลักษณะผิวที่เอต้องการได้ในลุคนั้นๆไป เอาแบบธรรมดาใสๆแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งแบบไม่แต่งมากๆก่อนอันดับแรกตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยของ Supergoop นะคะ เป็น ซี ซี Screen เป็นกันแดดที่เป็นรองพื้นในตัวด้วยอะพูดง่ายๆ จะได้ผิวที่เหมือนไม่ได้ทารองพื้นเลย แต่แค่ให้ผิวดูดีขึ้น ดูแบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็กันแดดไปในตัวง่ายมาก ตัวนี้เอชอบใช้เวลาวันที่แบบวันโง่ๆ ไม่ทำอะไรเลย อันนี้คือได้ ปกปิดนี่คือแบบบางเบามาก ดังนั้นเนี่ยใครที่มีรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบผ่านไปได้เลย ถ้าเกิดต้องการการ cover นะ แต่ว่าเหมาะมากสำหรับวันที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากแต่งหน้าเยอะ แต่ก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้จะต้องถ่าย story ไหม หรือยังไงต้องโชว์หน้าสดหรอ แต่ก็ไม่อยากให้โชว์สดมาก ตัวนี้นะจ๊ะ ต่อมาอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นงานผิวขึ้นมา step หนึ่งปกปิดระดับ Light to Medium ผิวสุขภาพดี งานผิวแบบสายเกา ตัวนี้เลยค่ะทุกคนของ NARS นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคยติด My Favorite ของปีนี้ไปแล้วแน่นอนเราเคยพูดถึงแน่ๆตัวนี้ Pure Radiant Tint Moisturizer เป็นชื่อว่า Tint Moisturizer ก็คือ Finishing แบบเนื้อ tint เลย มันเหมือนเป็นรองพื้นและก็สกินแคร์ในตัวเดียวกัน ให้ความชุ่มชื่นกับผิว และอีกอย่างก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมีกันแดดด้วยแต่กันแดดอะสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ อันนี้กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ คือต่างกันนิดนึง แต่ตัวนี้ก็คือจากการปกปิดคือขึ้นมาอีก step หนึ่งให้งานผิวแบบดูสุขภาพดีแบบแต่งหน้าเข้าใจใช่ปะเออ อันเนี้ย makeup no makeup ได้ ผู้ชายใช้ได้แล้วก็มีเฉดสีที่เหมาะกับคนไทยด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายอันนี้เป็นรองพื้นแบบ makeup จริงๆ ปกปิดระดับ medium to high coverage เลยนะคะ เหมาะสำหรับจะแต่งแบบ everyday look ลุคไหนก็ได้ ลุคไปเที่ยวลุคกลางคืนได้ทุกลุคปกปิดดีเยี่ยมและให้ finishing ผิวที่กึ่ง matte ไม่ matte เกินไปดีอะแต่คือตัดสินใจนานมากเพราะว่าคู่แข่งเขาเยอะมากในกลุ่มแต่ก็ต้องยกให้ตัวนี้เลย NARS อีกแล้ว ครึ่งปีนี้คือ NARS ได้ไปเยอะมากตัวนี้เป็น Soft Matte Complete Foundation นะคะ สีที่เอใช้เนี่ยสีปันจาบนะทุกคน พอดีกับผิวเป๊ะเลยนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่ชอบดูแบบแต่งหน้านิดนึงให้ผิวที่มีการปกปิดแต่รู้สึกบางเบาผิวไม่เหนอะหนะผิวไม่หนักผิว อันนี้ตอบโจทย์มากจริงๆเลยสำหรับ NARS นะคะ มาที่คอนซีลเลอร์กันนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์เนี่ยมี สอง ตัวเนาะเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตากับคอนซีลเลอร์ที่แบบ cover รอยสิวต่างๆ เอาที่ใต้ตาก่อนตัวนี้เลยค่ะ ตัว Shape Tape นะคะของ Tarte นะจ๊ะ อันนี้ก็คือลงใต้ตาคือดีมาก เพราะว่าเนื้อของเขาอ่ะมันมีความแบบยืดหยุ่นกำลังดีนะตัวนี้แล้วก็ไม่เกลี่ยยากแต่ก็ไม่ได้เกลี่ยง่ายขนาดที่แบบลงไปแล้วแบบไหลปลื้ดไม่ใช่นะไอตัวนี้ถือว่าเฮ้ยโอเคมากลงใต้ตาดีแล้วก็ไม่ตกล่องมีขายที่ Sephora มีหลายเฉดมากๆนะคะ แนะนำว่าถ้าใครจะใช้เนี่ยใต้ตาเนี่ยแนะนำให้มากกว่า สอง เฉดถึงจะดีนะ รู้สึกแบบอ่ะเฉดนึงมันอาจจะได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันน่าจะแบบสัก สอง เฉดอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลย มาที่คอนซีลเลอร์อีกตัวนะคะสำหรับปกปิดรอยสิวต่างๆนะคะ เน้นการปกปิดที่เทพขึ้นอีก step หนึ่งอันนี้ของ NARS ค่ะ ตัวนี้ตัว Soft Matte เหมือนกันค่ะทุกคนตัว Complete Concealer ค่ะ ก็คือเขาเป็นพี่น้องกับไอตัวนี้นั่นแหละ ตัวนี้เนี่ยจะให้การปกปิดที่แบบเลิศมากๆ คือแต้มนิดเดียวคือดีมาก ติดเรื่องเดียวนะที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้บางทีพอมันใช้อะมันก็จะบุ๋มตรงกลางถูกปะก็ต้องคว้านนิดนึงนะคะ ถือว่าดีมากๆนะของ NARS ตัวนี้ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าใช้จริงๆ ใช้มาก่อนที่จะวางขายอีก และเราก็ทำขายเอง ก็ไม่อยากจะอวยเกินไปเดี๋ยวหาว่าขายของอีก คือเราชอบจริงๆ ใช้จริงๆนะคะ <laughs> น่าจะรู้เนาะ อันนี้ของ Luna Sugar แบรนด์ A ที่ทำกับ อี ฟี่ นะคะ รุ่นที่ A ชอบตอนนี้เรามี สอง รุ่นใช่ไหม Bubble กับตัว Kitten นะคะ เราชอบรุ่น Kitten มากๆ เพราะว่า Kitten เนี่ยมันแบบหัวตัดแบบนี้แล้วมันก็ซอกซอนได้ดีมาก เวลาแบบต้องการที่จะให้เมคอัพมันดูแน่นๆเนี่ยเราก็จะไม่ชุบน้ำ แต่ถ้าเกิดอยากได้งานผิวที่สวยๆเลยนะ ก็คือชุบน้ำ และที่ชอบก็คือว่าตัวเนี้ยมันนุ่มจริงๆค่ะทุกคน ยิ่งไปชุบน้ำนะ มันจะใหญ่ขึ้นมากๆ ลงแบบ สามสี่ ทีคือทั่วหน้าแล้วอ่ะแล้วไม่ขอพูดเยอะของเราอ่ะดีจริง <laughs> โอเคค่ะ โอเคมาที่แป้งกันบ้างนะคะ แป้งจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือแป้งฝุ่นกับแป้งตลับเนาะ โอเคมาที่แป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นชอบอยู่อันเดียว ยืนหนึ่งมาก เป็นแป้งที่อเนกประสงค์ใช้ได้หลาย process มากในการแต่งหน้า นี้ packaging อันนี้อาจจะไม่คุ้นชินนะคะ อันนี้เป็นคอลเลคชันพิเศษ แต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวปกตินั่นแหละ นั่นคือ Laura Mercier นั่นเองนะคะ ตัว Translucent Loose Setting Powder นะคะ ก็คือแป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Laura Mercier นั่นเอง ไม่ต้องพูดเยอะ มันคือแบบ ที่หนึ่งเลยจริงๆสำหรับแป้งฝุ่นไม่มีสีควบคุมความมันได้โอเคมากๆเลยค่ะ อาจจะไม่ได้ finishing ผิวที่ matte จนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือมันไม่มีสีจริงๆไงเวลาลงบนผิวไม่ว่าผิวสีไหนก็คือรอดดีมากชอบจริงๆสำหรับอันนี้หมดไม่รู้กี่ปุกต่อกี่ปุกแล้วอ่ะและส่วนแป้งตลับนั้นนะคะ ก็คือเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะเราก็จะมีสองตัวนะคะ ถามว่าทำไมถึงมีสองตัว ตัวหนึ่งไม่พกไปข้างนอก แต่อีกตัวหนึ่งคือพกติดกระเป๋าไว้กรณี accident มากๆ เวลาต้องออกไปไหนจริงๆ อยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาที่ตัวแรกก่อน อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยกว่าตัวนี้ เพราะว่าเป็นบางทีเราไม่ใช้แป้งฝุ่น แล้วก็ใช้แป้งแบบนี้ลงเลยโดยการที่ใช้แปรงนะ ส่วนใหญ่เอไม่ค่อยใช้พัฟเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็จะชอบมากๆสำหรับตัวนี้ของ Fenty Beauty นะคะ ตัว Pro Filter Soft Matte Powder Foundation นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น เฉดสีเขามีเยอะมากๆ ตลับเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สีที่เอใช้เนี่ยมีอยู่สองสีด้วยกัน ก็คือสีเบอร์สองร้อย แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากได้ผิวที่สายฝอขึ้นมาหน่อย แทนที่มันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ เอจะใช้เบอร์สองร้อยสิบอ่ะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว อันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะคะ มีขายที่ Sephora นะคะ แนะนำว่าเลือกเฉดสีดีๆ เพราะว่า undertone เขามีเยอะมากสำหรับแป้งตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งที่พกติดกระเป๋านะคะ ตัวนี้เราจะชอบใช้กับพับเขา แล้วก็รู้สึกว่า cover ดี ราคาถูกน่ารัก เหมาะแก่การปกปิดในแง่ของแบบ accident จริงๆ เหมือนนะเวลานี้ที่แต่งหน้ามาครึ่งวันแล้ว แล้วเราก็ต้องแต้มนิดนึง และเป็นแป้งที่ให้ finishing เนื้อ matte ควบคุมความมันได้ดีมากมากนะคะ เราชอบเติมระหว่างวันมากๆนะคะ นั่นก็คือศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder นะคะ นี่นี่นี่ packaging เป็นแบบนี้นะคะ มาที่ cushion กันบ้างนะคะ cushion ถ้าชอบจริงๆเลยนะ ตอนนี้ก็คือยกให้ตัวนี้ของ Shiseido อันนี้ คือเราอยากจะบอกว่า cushion ญี่ปุ่นน่ะเราไม่คิดว่าจะเจอที่สีผิวตรงกับเราเป๊ะๆ รุ่นนี้เนี่ยเอใช้ Golden สอง นะคะ อีกอย่างก็คือว่าตลับแดงอันนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้ finishing ผิวที่ glow แต่ไม่ได้ glow แบบฉ่ำเปียก มีความแบบ soft matte ในตัว cover ได้ดีมาก ปกติอะถ้าเป็น cushion อะจะรู้สึกว่าให้การปกปิดน้อยกว่ารองพื้นใช่ไหม แต่เอรู้สึกว่า cushion ตัวนี้ของ Shiseido อะให้การปกปิดเหมือนเวลาเราใช้รองพื้นของเขาเลยอะแทบไม่มีความต่างเลย เราชอบมากๆนะคะ กรณีเวลาเราแบบต้องการแต่งหน้าแบบรีบๆเร็วๆ หรืออะไรที่แบบด่วนมากๆจริงๆ cushion ตัวนี้คือจบรู้เรื่องแทบไม่ลงคอนซีลเลอร์เลยก็ได้ โอเคค่ะ ครึ่งทางแล้วมั้ง <laughs> มาที่ปัดแก้มกันนะคะ ปัดแก้มเราให้ สอง ตัว เพราะว่า สอง สี สีหนึ่งเนี่ยเป็นสีที่ basic มากๆ เป็นสีเบจ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าปัดเหมือนไม่ปัดมันได้ finishing แบบงานผิวสวยๆ เกาหลีอ่อนๆ ละมุนละมุน นั่นก็คือแบรนด์ Naming อันนี้ อันนี้ของเกาหลีนะคะ สีที่เอชอบเลย อันนี้ชื่อสีว่า Black Gel นะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น blush ที่เนื้อกึ่ง matte matte นิดนึงอะวันนี้เอก็ลงนะเนี่ย สีจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนสีมันจะแบบละมุนละมุนตุ่นตุ่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แนะนำหน่อยว่าถ้าใครที่โอเคผิวเข้มกว่า เอไปอะสีเนี้ยไม่รอด เพราะว่ามันจะแบบเกือบจะเป็นสีผิว เอ อยู่แล้วทุกคนมันเหมือนปัดไม่ปัดเลยนะคะ ส่วนใครที่ผิวขาวมากๆใช้สีนี้คือจะบอกเลยว่าโคตรสวยมากบอกเลยนะตัวเนี้ย อีกอันนึงเป็นโทนสีชมพูนะคะ ซึ่งครึ่งปีที่ผ่านมาเอก็ยังชอบใช้โทนที่เป็นแบบว่า blush เนื้อ matte matte อยู่ดีนะคะ อันนี้ blush color infusion ค่ะ ของ Laura Mercier เหมือนกัน สีนี้ชื่อสีว่า Passion Fruit ค่ะทุกคน จะออกแบบชมพูนมมาก ซึ่งเป็นชมพูที่คิดว่าผิวสีอย่างนี้ไม่น่าจะทารอดนะ แต่ผลปรากฏว่าทาแล้วสวย ทาแล้วดูจูบู ดูโคตรแอปอะเราชอบมากเลย แล้วก็ติดทนมากๆสำหรับ Laura Mercier นะคะ โอเคมาที่ contour กับไฮไลท์กันบ้างนะคะ contour ก็คือไม่เคยนอกใจเขาเลย เพราะว่าเขาใช้ไม่หมดสักที Fenty Beauty ใช้อยู่นานมากแล้ว จนจะหมดอายุแล้วยังเนี่ย สี Ice Landing นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้ชื่อเขายาวมากแม่ ดีพูดง่ายๆสั้นๆ contour เนื้อ matte ไม่ติดไปทางน้ำตาลมาก เป็นสีแบบกลางๆ ออกแนวไปทางเหลืองนิดหน่อย เข้ากับสีผิวสองสีแบบ A จบใช้แล้วคือแบบเนียนปัง ส่วนไฮไลท์อันนี้ก็คือรักเหมือนเดิมรักเดียวใจเดียวมาก ยังไม่มีใครมาแทนได้ ถ้าใครแบบว่ารู้ว่าตัวไหนจะมาแทนตัวนี้ได้เนี่ย บอกกันนิดนึงเซล่าค่ะ ตัวนี้เป็น Heaven Hill Highlighter นะคะ สีที่ชอบก็คือสี Kitten นะคะ เป็นสีที่ดูอย่างเงี้ยออกแนวแบบ rose gold ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเวลาลงบนผิวอ่ะ อันนี้เราก็ทาอยู่มันจะมีความแบบจะทองก็ไม่ทอง จะ rose gold ก็ไม่ใช่ บางครั้งก็จะมีความเหลือบขาวๆหน่อย เราชอบเพราะว่ามันพุ่งแบบสะใจ ไฮไลท์ก็คือไฮไลท์เลย แล้วก็เป็นไฮไลท์ที่เนื้อละมุนละมุน มันไม่ได้ไฮไลท์ที่ตะโกนเกินไปนะคะ ถือว่าดีมาก ใช้แปรงกับไอเนี้ยรู้สึกว่าเฉยๆละมุนเกินไป ดังนั้นเนี่ยเอจะชอบใช้นิ้วมากๆ เพราะว่ามันจะรู้สึกแบบจึ้งมากจริงๆ มีขายที่ Sephora นะคะทั้งสองตัวนี้ โอเคเรามาที่ตรงนี้กันบ้าง บล็อกส่วนบนตาคิ้วนะคะ คิ้วก่อนละกันนะคะ คิ้วที่ชอบอันเนี้ยไม่ได้แบบว่าใช้มาต่อเรื่อง หก เดือนนะ แต่เนี้ยเพิ่งใช้ได้เดือนเดียวแล้วแบบ <gasps> มันดีทำไมเพิ่งรู้จักทั้งที่ออกมานานมากแล้ว ที่เขียนคิ้วของ Huda Beauty ค่ะ ดีมากมากเลย สี caramel blonde ค่ะทุกคน มันเป็นสีออกแบบจะเทาๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะสาเหตุที่ชอบคือเราอะโรคจิตกับการที่มันเล็กมาก กล้องมองไม่เห็นแน่ๆ มันโคตรเล็กอะมันเป็นดินสอแล้วก็ตอนแรกคิดว่าโหยเล็กขนาดนี้แล้วมันจะเขียนได้จริงๆเหรอวะ มันจะหักหรือเปล่า ไม่หัก หักยากนะ สีสวยสีทนมากๆ อันนี้คือปัดอยู่เนี่ยเนี่ยคิ้วก็จะเป็นสีเนี้ย คือมันโอเคมากเลยทุกคน และก็ปัดคิ้วด้วยสิ่งนี้คือเราก็ชอบอยู่แล้วทุนเดิมคือยืนหนึ่งอีกแล้ว Benefit นะคะ twenty-four Hour Brow Setter นะคะ เป็นมาสคาร่าแบบใส ๆ ธรรมดาเลย เอาไว้สำหรับ setting คิ้ว โดยเฉพาะคนที่ lifting คิ้วมา มันต้องปัดนิดนึงใช่ปะเพื่อให้แบบอยู่แน่นอยู่ทรง ต้องสิ่งนี้ปัดคู่กับเวลาเรา lifting คิ้วมา หรือขนาดนี้เราไม่มีน้ำยา lift คิ้วแล้วนะ คือปัดไปเลยเนี่ย มันก็จะได้มีความแบบฟูฟูฟ่องฟ่องๆ คือแบบดีจริงๆของ Benefit ค่ะ มีขายที่ Sephora ทั้ง สอง ตัวเลยนะคะ ก่อนจะลง Eye Shadow ก็ต้องลง Eye Primer เนาะ เราก็ยังชอบใช้ตัวเดิมคือเป็น Eye Primer ของ Hourglass ค่ะทุกคนหลอดจิ๋วอย่างนี้ราคาไม่ถูกแต่ว่าใช้ได้นานมาก นี่ใช้ไม่หมดสักทีนะคะ ลงแล้ว Eye Shadow ไม่ตกร่องเลยต่อให้เราลงแบบคอนซีลเลอร์มันแค่ไหนนะคะ glitter ก็ไม่เป็นเส้น แล้วโดยเฉพาะเวลา glitter แบบเจลเจลหน่อย ถ้าเรากระพริบตาบ่อยๆ แล้วบ้านเราเมืองร้อนเนาะ มันจะเป็นรอยชั้นตาเลยอะแต่ลงตัวนี้ก่อนไม่เป็นนะคะ อีกอย่างก็คือทำให้ Eye Shadow ติดทนขึ้นแล้วก็เมคอัพตรงสีตามันแบบพุ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ส่วน Eye Shadow นะคะ ตัดสินใจยากมาก แต่ว่าถ้าเกิดต้องให้เลือกจริงๆเนี่ย อันนี้เคยติด My Favorite ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็ยังอ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกอยู่ดี ดาไซดาแซง ดาไซ Shadow Palette นะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะ Sugar Brownie นะคะ ดีงาม glitter ก็คือฟุ้งกระจายสวย โดยเฉพาะเวลาใครที่แบบถ่ายรูปยิงแฟลชโอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเกาหลีเลยทุกคน อันนี้คือแบบ สุดแต่หาซื้อยากนิดนึงนะคะ ในช้อปปิ้ง Shopee Lazada มีแต่เราไม่มั่นใจว่าร้านไหนของแท้นะโปรดใช้วิจารณญาณในการสั่งซื้อนะจ๊ะ มาสคาร่ากันบ้างนะคะมาสคาร่าตัวดึง อันนี้นะคะของ Maybelline ค่ะ The Hyper Curl Volume Express นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Cat Eye นะจ๊ะ ติดทน ติดนาน ล้างออกไม่ง่ายมาก แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างก็คือว่าไม่มีขายแล้ว คือเขาเอาเข้ามาแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็แบบไม่รู้ทำไมอ่ะ คือปกติมาสคาร่าของ Maybelline มันจะแบบอ้วนๆทรงอ้วนๆใช่ปะแต่อันนี้เราชอบเพราะว่ามันเรียวๆผอมๆอ่ะ แล้วมันก็แบบเป็นลักษณะแบบหวี มันไม่ใช่แบบฟูๆที่เราใช้กัน คือมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบปัดขนตาแบบเรียงเส้น เป็นเส้นแบบสวยมาก ขนตาล่างก็คือชอนไชได้ง่ายมาก เสียดายที่ไม่เอาเข้ามาแล้ว เมืองนอกก็หาซื้อยากแล้วนะ โชคดีที่ตุนไว้ตอนนั้น แต่ถ้ากรณีที่วันไหนที่ต้องการติดขนตาปลอมเนี่ยคือเราอ่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องติดขนตาปลอมเท่าไหร่ติดสองข้างไม่ค่อยเท่ากันดังนั้นเนี่ยก็จะเน้นอะไรที่มันง่ายๆขนตาปลอมอันนี้รุ่นนี้เลยเอชอบมากรุ่นดาวกระจายของไอตาลาเชนนะคะเป็นของน้องไอตานั่นเองนะคะที่ชอบเพราะว่าที่เห็นข้างในเนี่ยกาวแม่เหล็กเป็นเหมือนอายไลเนอร์ในตัวเขียนนิดนึงแล้วก็ติดลงไปเลยเพราะว่าตรงที่ขนตามันจะมีแม่เหล็กอยู่ก็แปะไปเลยเว้ยมันง่ายมากสำหรับคนที่ติดขนตาไม่ค่อยเก่งแบบเอนะคะถือว่าแบบดีแล้วก็เขามีแบบฝอมากฝอน้อยคือแบบถูกใจสายฝอมากๆเวลาแต่งหน้าลุคสายฝอก็จะหยิบไอตาลาเชตมาใช้ตลอดเลยถือว่าโอเคมากเลยค่ะก่อนจะไปลิปสติกค่ะทุกคนทุกคนก็ชอบถามเหลือเกินเรื่อง contact lens นั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าเอจะเป็นคนใช้รายเดือนรายปีก็ใช้หนึ่งวันแล้วก็ทิ้งเนี่ยนิสัยไม่ดีแต่ว่าเราจะเป็นคนแบบค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นิดนึงสำหรับ contact lens นะคะแต่ถ้าเกิดชอบจริงๆแบบหยิบมาใช้บ่อยๆเลยนะคะอันนี้ก็เพิ่งติด my favorite ไปเป็น contact lens รายวันของจีนที่กล้าพูดเลยว่าทำดีกว่าของเกาหลีผลปรากฏว่าเอ้าผลิตที่เกาหลีค่ะคุณแม่จ๋าคือเป็นแบรนด์จีนที่สั่งผลิตที่เกาหลีนะคะแต่ดันนิ่มกว่าของเกาหลีสิงงมากลายของคอนแทคเลนส์นะทุกคนมันฟุ้งมันดูแบบโคตรจะตาจริงอะสายฝอสุดส่วนสีน้ำตาลก็คือแบบโอ้สวยมากอันนี้รุ่นโลลิต้านะคะของแบรนด์ Color Baby นะคะใครจะสั่งก็สามารถสั่งเองได้ในเถาเป่าเว็บอื่นเราไม่รู้แต่เถาเป่ามันก็จะสั่งยากนิดนึงเนาะหรือว่าจะสั่งที่ร้านของเอก็ได้อันนี้เอรับพีเฉพาะกิจเราเคยบอกไปแล้วในคลิป My Favorite เดือนที่แล้วไปดูกันเองนะคะเราชอบจริงๆเพราะว่าใส่สบายแล้วก็ใส่ได้ทั้งวันแล้วก็ค่าอมน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆคือดีมากสำหรับคนที่ตาแห้งแบบเอแล้วก็เป็นคนเปลี่ยนคอนแทคเลนส์บ่อยอะไรเงี้ยรายวันสีอ่อนมากๆเนี่ยหายากนะคะอันนี้ก็คือ ตอบโจทย์จ้ะ สุดท้ายเหนื่อยมากแม่ลิปสติกกันสักทีนะจ๊ะฉันมีลิปสติกเป็นพันๆแท่งพยายามเลือกให้ที่เรารู้สึกเราใช้เยอะที่สุดเป็นลิปสติกแบบสิ้นคิดอะทุกคนแบบนึกอะไรไม่ออกก็จะหยิบมาใช้เอาเป็นว่าอันแรกเลยนะเป็นลิปสติกที่เหมาะสำหรับไว้สำหรับกลบสีปากปากมันคล้ำบางทีเราต้องการลิปที่เป็นสี base อะไรเงี้ยมาลงขอบปากให้ทั่วนะคะแต่ก็ต้องไม่เหนอะหนะไม่หนักเกินไปเนาะเราให้ lip tint ตัวนี้ของ อี ทู ดี Fixing Tint ค่ะทุกคนต้องสีนี้ด้วยนะเบอร์ศูนย์สี่ค่ะ Ginger Milk Tea ค่ะทุกคนสีก็จะเป็นสีแบบเนื้อเนื้อเลยอะข้อดีของรุ่นนี้ก็คือด้วยความเป็นเนื้อ tint แต่เป็นเนื้อ tint แบบมีสีมันไม่เหนอะหนะไม่หนักปากมันไม่แห้งกรังนะคะแต่ว่ามีสีติดอยู่แล้วคือสีชัดคือลงปุ๊บกบสีปากเลยคือเขามีสีอื่นด้วยนะแต่ถ้าเกิดแบบสีเนื้อตัวนี้เบอร์ศูนย์สี่ถ้าต้องการแบบลุค matte ขึ้นมาหน่อยเนี่ยอันนี้ก็เคยติดไปแล้วอันนี้ของ Hourglass นะคะรุ่นนี้เลยอยากจะบอกว่าดีมากแคือเขามีหลายสีมากสีเขาจะเป็นโทนนูดติดชมพู ตุ่นตุ่นละมุนสีสวยสีชัดทาแล้วคือดูรวยจริงๆนะทาแล้วดูดีมากอันนี้ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นลิปกันตายสำหรับเอถ้าใครจะรู้นะว่าเอเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบทาลิปสติกแบบ ombre คือข้างในต้องแต้มสีนิดนึงนะมันจะมีความแบบไล่ layer ออกมาใช่ปะเราชอบลิปอันนี้เลยต้องเป็นสีเข้มๆไว้ก่อน โฟร์ ยู ทู นะคะ นี้เป็น mini harder นะคะ คือของถูกและดีสีที่เอใช้ก็คือเบอร์สิบแปดทาอยู่ข้างใน คือมันจะเป็นติดไปทางแบบเป็นน้ำตาลส้มแดงอะปนกันรวมกันคือสีอย่างเงี้ยที่ทาอยู่ข้างใน คือแต้มนิดๆไม่ว่าจะแต้มลงสีอะไรมันสามารถ blend ให้เข้ากับสีพื้นที่ลงไปก่อนหน้านั้นได้ คือสวยมาก หรือว่าวันไหนโง่ๆไม่คิดอะไรมากนะ ก็คือใช้แค่สองตัวเนี้ย ตัวนี้ลงแล้วก็ลงด้วยตัวนี้ หรือโง่ไปอีกไม่ทำอะไรเลยอยากได้ feel แบบปากเกาหลีที่แบบดูมีความน้ำตาลละเลื่อละเลื่อ tint ตามด้วยตัวนี้ จบ ส่วนอีกลุคหนึ่งที่ก็เห็นว่าเอแต่งบ่อยๆ ก็คือลุคปากวาวปากฉ่ำอันนี้ของถูกและดี และเขามีหลายเฉดสีมาก สามารถทาทับลิปสติกที่ทาลงไปแล้วโดยที่ไม่เป็นคราบได้นั่นก็คือตัวนี้นะคะ โฟร์ ยู ทู อีกแล้วนะคะ Mineral Tint Oil นะคะ ถูกและดีจริงๆทุกคน เราจะทาทับให้ดูเลยว่ามันแบบมีความแบบฉ่ำ glow ขึ้นมาทันที ปากก็จะดูเปียกขึ้นมาทันที แต่เวลาเราใช้ชีวิตก็ไม่ได้รู้สึกว่าเยิ้มนะคะ จะรู้สึกว่าโอเคมีความ oil ๆนิดนึงติดอยู่บนริมฝีปากเนาะ ก็ถ้ายิ่งอยากให้มันเปียกมากก็ทาไปเยอะๆ ก็จะดูแบบเออเปียก แต่ก็ด้วยความเป็น lip oil ดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะเปื้อนแมสนะจ๊ะ เปื้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือให้ความชุ่มชื่นที่ดีมากๆนะ ถูกด้วยนะคะของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ โอเคค่ะ เสียงอาจจะดูแหบไปนิดนึงนะคะ โทษทีค่ะของมันเยอะไปหน่อย นั่นก็คือ my favorite ที่เป็นแบบว่า half year นะคะ ที่ใช้แล้วชอบประจำครึ่งปีตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะ คือเยอะมากจริงๆ พยายามยำรวมให้แบบสรุปมากที่สุดแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างนะคะ แบ่งเป็น category ละเอียดขนาดนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าหลายๆอย่างเนี่ยสามารถซื้อได้ในเมืองไทยเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะคะ ลองเอาชื่อที่เอพิมพ์ลงไปเนี่ย ลองไป search Google ละกันเนาะ มีขายออนไลน์แน่นอน confirm รับรองว่าถูกใจหลายๆคนสำหรับสาย makeup แต่งหน้าจุกๆกันไปเลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมติดตามคลิป My Favorite Half Year เหมือนกัน แต่เป็นสกินแคร์นะคะ เฮ้ย ใครที่ชอบการบำรุงผิว บำรุงผม บำรุงตัวหรือน้ำหอมเนี่ย พลาดไม่ได้ ไอเทมแต่ละตัวเนี่ย เด็ดๆ ปังๆ ทั้งนั้นนะคะ เผยให้หมดเปลือกเลยว่าเอใช้อะไรแล้วถึงหน้าดูใสดูแบบหน้าเด็กอยู่ทุกวันนี้ <laughs> ครึ่งปีมาอัปเดตกันนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายจริงแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เอทำอีกสำหรับปีหน้าเนาะครึ่งปีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ขอตัวแล้วนะคะ คอแห้งมากๆ เจ็บคอแล้วค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย